ซื้อมาแต่ไส้เนาะอายอุ้ยเมื่อกี้ frame rate กูวิ่ง อุ้ย วิ่งเป็นร้อยอ่ะดีๆนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮีย เกือบ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ไหมครับ ฮัลโหลครับมาจกนานยังครับเนี่ย อ๋อครับผม ล่าสุดนี้ตำรวจมาตอนไหนครับ
นานแล้วครับ นานแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
หนีด้วยได้ไหมครับพอดีรถผมมันก่ำเกิน
ได้ครับได้
ปลดล็อกรถนะครับ
อ๋อผมปลดล้อแล้วครับ
รถคันสีน้ำเงินใช่ปะ
ใช่ครับใช่
โอเคครับผมครับ
เรามันสายอย่างนี้ดีแล้วเนาะ
สายเขียวดิ
อ่า
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส
ครับนะเดี๋ยวไปโปรเซส
อันนี้รถพี่ชายเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผมเราซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 ล้านครับ
ความเร็วอะครับ
ได้200ครับ
โอ้แรงมากครับแรงมาก
เดี๋ยวไปแปรรูปก่อนครับ
หนักดิ
เดี๋ยวผมพอต้นนี้ละเดี๋ยว พอต้นนี้พอแล้วก็ไปละ process แล้วก็ไปขายละ เฮ้ยเฮ้ยรถมา รถอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เสียวเสียว process อืม ป้าเราไปขายกัน
จะไป นี่เงินแดงนี่มาเก็บตรงไหนอ๋อ
ในบ้านหรือบ้านส่วนตัวกับบ้านแก๊งอะครับหรือว่าตู้เซฟก็ได้
โอ้โหชิบหายแล้วไม่มีด้วยถ้าโดนในเกมทุกเกมเลยเนี่ย
พี่ชายก็แบบออกจากหาแบบหลีกเลี่ยงตำรวจอะ
โอ้ยเมื่อกี้ดูทรงน่าจะขับจักรยานไปจบกัญชาแน่เลย
อ๋อเขาไปทำงานหรือเปล่าพี่ ไปว่าเขาไปทำกัญชา เฮ้ย ตอนนี้ผมหาแดงเข้าบ้านเลยดิ โอ้โหโคตรเยอะอะเยอะจัด
ได้มา25,000
เงินดีนั่นน่ะ
ใช่ไปกัญชาต่อไหมหรือไปไหน
เดี๋ยวผมจะไปบ้านแก๊งก่อนเดี๋ยวผมไปเก็บเงินก่อน
อยากเข้าแก๊งนั้นทำไง
นี่น่าเสียดายพี่เพราะว่าแก๊งผมเต็มแล้ว มีแต่คนอยากเข้าแก๊ง ไปเก็บเงินแดงพี่ ได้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  ไม่กี่ได้หรอปะ อืมประมาณนี้มั้ง ใช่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  มันรับไงวะ อ๋อนี่ไง สวัสดีครับ
อยู่ไหน
อยู่บ้านแก๊ง อ้าว พี่อยู่ไหนอ๋อ
อยู่กวางเพิ่ง มาขายกวางที่ดักไว้
อ๋อ เดี๋ยวผมไปหาดีกว่า
ครับมารับโอเคโอเค
ไปส่งที่สวนกัญชาเนี่ย
แล้วนายมีรถเหรอ
โดดลงน้ำเอา
โอเคนายเจอกันนะ เฮ้ยตำรวจตำรวจ มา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  เดี๋ยวพี่ชายดักกวางรอก็ได้นี่ เจอกันนะครับ เจอกันนะ เดี๋ยวมีอะไรโทรมาหาผมนะ